ครับก็เป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับในเมื่อวานหลังจากที่มีการให้เปิดเล่นในเซิร์ฟ Beta นะครับซึ่งเซิร์ฟ Beta เนี่ยมีให้เล่นในบางประเทศนะครับจะเห็นที่ เอฟ ซี เขาได้ประกาศแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไร ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนใหม่กันบ้างนะครับ ไป อ่ะและนี่คืออย่างแรกที่มีการอัปเดตนะครับก็คือหน้าต่างของ Ranking นะครับจะมีนักเตะขึ้นมายืนแบบนี้เลยเดี๋ยวอันนี้เป็นภาพนิ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพเคลื่อนไหวดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ครับประมาณนี้ ก็ ดูแปลกใหม่ดีนะแปลกหูแปลกตาครับ แล้วนี่ก็จะเป็นส่วนของ Locker Room นะครับก็สวยเลยแล้วก็จะมี เลือกสนามเลือก ปรับอากาศปรับอะไรแบบเนี้ยเปลี่ยนใหม่หมด ครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากก็คือเรื่องของหน้าตาของนักเตะนะที่เขาบอกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมือนจริงมากขึ้นก็ ลองดูกันเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะว่า มันเปลี่ยนไหมหรือว่ามันเหมือนเดิม ก็นี่ครับฝั่งขวาก็คือของเดิมนะฝั่งซ้ายคือของใหม่เพื่อนๆคิดว่าไง นี่แม็กไกว เปลี่ยนตรงไหน นึกว่าเป็นเปลี่ยนใหม่แต่ว่าหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ และนี่คือสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากในคอมเมนต์ TikTok ของผมเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรในเซิร์ฟ Beta บ้างและจะเข้ามาในเกมนะอันนี้คือจะเข้าจริงๆนะครับก็คืออย่างแรกคือจะมีการ ปรับเปลี่ยนเรื่องของการส่งบอลทะลุช่องนะครับให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องของโอกาสในการเล่นไอ้ วี เอส เอ วี เอส Attack อะก็คือให้ ปรับเปลี่ยนโอกาสไม่รู้ปรับเปลี่ยนไงให้มันมีสีเขียวมากขึ้นหรือว่ามีสีเขียวน้อยลงอะไรเงี้ยสีเขียวก็คือไอโอกาสที่เราจะได้วิ่งไปดวลจ่อๆกับประตูไม่มีกองหลังอยู่ข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยครับต่อมาจะเป็น วี เอส Attack เหมือนเดิม วี เอส เอ ก็คือ ตัวเลือกของกล้องนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย อาจจะมีมุมกล้องเพิ่มเหรอหรือว่ายังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มาและต่อมานี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยคือเขาจะปรับเปลี่ยนทัศนคติเอ๊ะดุลยพินิจของกรรมการเหรอเขาบอกใช้คำว่า logic นะเออนั่นแหละก็ จะมีการอัพไม่รู้จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงเดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็ คือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามล้มแล้วได้จุดโทษเราล้มเราก็ต้องได้จุดโทษถูกไหมเออมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ และต่อมาจะเป็นเรื่องของอัปเดต skill move นะไม่ใช่อัปเดตจะมีการเพิ่มหรือลดอะไรบางอย่างนะก็อย่างแรกจะเป็น skill heel to heel หรือว่า ตอกตอกตอกไปข้างหน้าที่ทุกคนรู้จักอะครับและอีก skill หนึ่งที่จะถูกปรับก็คือ Step Over นะครับก็ ไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายไง เดี๋ยวขึ้นขึ้น skill ให้ดูแล้วกันอ๋อนี่เป็นสิ่งคร่าวๆนะที่จะถูกนำเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แน่นอนนะที่แน่นอนที่ยังไม่แน่นอนก็จะมีอีกนั่นก็คือ รางวัล ranking ครับ รางวัล ranking เนี่ยจะเห็นได้ว่าแจกค่อนข้างโหดโหดมาก แล้วคลิปวิดีโอที่ผมได้มาเมื่อวานเนี่ย ไปเจอมาเมื่อวานเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆ ร้องว้าวอ่ะ คือคลิปนี้ครับทุกคน เดี๋ยวรอดูนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นใน rank ในเซิร์ฟ beta โอ้โห คือใกล้รีภาคแล้วล่ะ ดูทรงแล้วนะ ถ้ามาจริงๆอะนะครับ ถ้ามาจริงๆ เพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่แน่นอน และดูเม็ดส้ม แจกเม็ดส้ม แจกเม็ดส้ม เทนตันสามสิบ โอ้โห ผู้เล่นใหม่สบายใจเลยอย่างนี้ เป็นไงครับทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเซิร์ฟ beta นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาบอกว่าเซิร์ฟ beta เนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญกับพวกเราหรอก เราก็เซิร์ฟ beta ก็เซิร์ฟ beta เรารอรอเล่นให้มันเข้าในเซิร์ฟจริงดีกว่านะครับ ก็ที่ที่ได้เปิดให้เล่นในเซิร์ฟ beta เนี่ยมีสิงคโปร์ มาเลเซีย แคนาดา อินเดีย โรมาเนีย อาร์เจนตินา แล้วก็โคลัมเบียนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันเมื่อวาน แล้วก็จะไปถึงในวันที่ ยี่สิบ เดือนหน้านะครับ ก็ไม่ง้อ ไทยไม่ได้ก็ไม่ง้อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟจริงนะ มาครับ ก็ข่าวต่อมาจะเกี่ยวกับการอัปเดตในกิจกรรมหน้านะครับ ซึ่งอีกประมาณ สาม วันที่จะถึงเนี่ยมั้ง Team of the Season ครับ จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ถือว่ากระโดดไปถึง สอง เลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ใช่ไหม ก็อาจจะเหมือนตอนยูโรที่นักเตะขึ้นร้อยครั้งแรกอะไรเงี้ยครับ อ่ะ แล้วก็มาดูอันนี้กันบ้าง ไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นการคาดการณ์อยู่ แล้วก็ลีกแรกเนี่ยจะมาเป็นลีกเอิงนะครับ ตัวฟรีเนี่ยอาจจะเป็น เจ เจ โอโคชา นะ แล้วก็ confirm แล้วว่านักเตะเนี่ยจะมีระบบการแลกเหมือนเดิมก็คือ ได้นักเตะมาเอาไปแลกชิ้นส่วนเพื่อมาเปลี่ยนเป็นนักเตะอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าโรนัลโด อาร์ ไนน์ เข้ามาเนี่ย สิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือมันจะเฟ้อนะ เอ้ยไม่ใช่เฟ้อ มันจะล้นเซิร์ฟ อาร์ ไนน์ เนี่ยจะมีกันเล่นกันทุกคนเลย แต่ก็รอไว้ก่อนนะ ผมแนะนำว่าก็ได้ชิ้นส่วนมาก็เก็บไว้ แล้วค่อยไปอดใจไว้ไปรอเล่นอาทิตย์สุดท้ายนะครับ ก็เราไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาบ้างจริงๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่เอามาอัปเดตกันเกี่ยวกับเกม FC Mobile นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูอยู่ใน TikTok ก็ช่วยกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ คนดูเป็นหมื่นติดตามอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน เศร้ามาก ประมาณนี้ครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย